สวัสดีค่ะ พี่นิกจะพามาดูที่ดินที่วังกระโจมกันนะคะ นี่เลยค่ะ หน้าแปลงกันสดๆเลยค่ะ แปลง E2 ขนาด 196 ตารางวา นี่คือหน้าแปลง2แปลงสุดท้ายค่ะ อยากให้ลูกค้าที่กำลังมองหาที่ดิน สนใจที่ดินที่มีลำรางอยู่ท้ายแปลงนะคะ ทุกแปลงค่ะ นี่คือบรรยากาศหน้าแปลงค่ะ อีกแปลงหนึ่งเป็นแปลง D2 ขนาด 200 ตารางวานะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจและกำลังมองหาที่ดินนะคะ 2แปลงสุดท้ายจริงๆค่ะ ทั้งหมดในโครงการของเรามีการขายแล้วทั้งหมด 88 แปลงนะคะ เหลือ 2 แปลงสุดท้าย เนี่ยค่ะ D2 ขนาด 200 ตารางวานะคะ หน้ากว้าง 20 เมตร ลึก 40 เมตรนะคะ เหมาะที่จะทำเป็นสวนเกษตร เป็นที่พักอาศัยในวัยเกษียณนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาที่ดิน 2 แปลงสุดท้าย สนใจติดต่อมาที่ 0948936428 พี่นิกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ